สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 25 กันยายนนะครับ มีประเด็นครับการประชุมสภานะครับ เพื่อ เขามีเรียกได้ว่าวาระในการที่จะเฮ้ยรับไหม รับ ญัตตินะการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ6ญัตติด้วยกันนะครับ6ญัตตินี้ประกอบไปด้วยเรื่องอะไรบ้างอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับอ่านไม่ไหวจริงๆนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาของสภาเนื้อหามันเยอะมากนะครับแต่ว่าพูดง่ายๆคือมี6ญัตติที่เข้ามาในสภาให้สภาพิจารณานะครับ ปรากฏว่า สภาเนี่ยมีเวลาให้พิจารณานะครับว่าจะรับไม่รับเนี่ยนะฮะมีเวลาแค่ถึง เที่ยงคืนเมื่อวานนะครับก่อนที่มันจะปิดนะฮะปิดประชุมสภานะครับ สามัญนะฮะสมัยสามัญเนี่ยสมัยวิสามัญครั้งที่1นะครับ ของปีนี้นะครับ ถ้าจะมีประชุมอีกก็คือต้องไปรอการประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่2นะครับอันนี้ครั้งที่1เนี่ยมันสิ้นสุดเมื่อวานนะครับนะครับ ทีนี้เนี่ย โดยตามปกติแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเมื่อมันมีญัตติเข้ามาเนี่ยนะครับสภาก็ต้องมีหน้าที่ในการพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับนะครับรับว่าเขาเรียกว่าพิจารณาในการรับหลักการเนี่ยนะครับรับร่างเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าวาระแรกนะครับถัดจากนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมีวาระที่2แล้วก็วาระที่3นะครับ ซึ่ง รอบเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นรอบแค่วาระแรกว่าจะรับหรือไม่รับหลักการนะครับ ปรากฏว่าเขาก็ถกเถียงกันนู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดนะฮะสุดท้ายนะฮะมันก็เลยจบลงที่นะฮะคุณไพบูลย์นะฮะนิติตะวันนะครับถ้าจำนามสกุลผิดต้องขออภัยด้วยก็เสนอให้สภาเนี่ยนะครับน่าจะใช้ข้อกฎข้อบังคับของสภานะครับกฎสักกฎข้อหนึ่งเนี่ยว่าเฮ้ยเนื่องจากว่ามันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ยงั้นก็ให้ตั้งกรรมาธิการนะครับเพื่อพิจารณาตัวญัตติก่อนไหมนะฮะตัวญัตติก่อนไหมว่าเฮ้ยไอ้6ญัตติเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างมันควรที่จะต้องรับไหมแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยควรที่จะต้องรับไหมให้ตั้งคณะกรรมาธิการก่อน พอกรรมาธิการว่ายังไงแล้วเอาค่อยเข้าสู่สภาทีหนึ่งนะครับให้คณะกรรมาธิการมีเวลาในการที่จะไปพิจารณา6ญัตติเนี่ย45 วันนะฮะปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเอ้าถ้าอย่างเงี้ยก็ รอหน่อยรอหน่อยก็ได้นี่เอาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไปรอที่ประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่2นะครับ น่าจะเปิดสภากันก็อาจจะประมาณสักพฤศจิไม่ก็ธันวาเนี่ยนะครับ ก็ไปรอการพิจารณาตอนนั้นก็ได้นี่นะครับมันก็ได้ถูกไหมแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าถ้ากรรมาธิการเกิดไม่เอาเกิดไม่รับนะคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องยื่นเข้าสู่สภากรรมาธิการคิดว่าไม่เหมาะสมนะครับ ก็แปลว่าเรื่องมันก็จะไม่ได้เข้าสู่สภาในการประชุมสมัยสามัญที่2พอเรื่องไม่ได้เข้าสู่สภาเสร็จปุ๊บสภา ประชุมสามัญสมัยที่2เนี่ยมันมีระยะเวลาในการประชุมเนี่ยนะครับอยู่ที่ราวๆประมาณ120วัน120วันก็คือ4เดือนเนี่ยนะฮะถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันไม่ได้เกิดขึ้นในการประชุมสภาสมัยที่2เนี่ยโอ้โหเท่ากับว่าก็ต้อง รอไปอีก4เดือนเลยนะครับแล้วก็รอไปนู่นไปประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่1ของปี64คือมันจะกลายเป็นการแบบเตะถ่วงไงมันเหมือนให้อารมณ์เหมือนการเตะถ่วงอะนะครับถ้าเกิดคณะกรรมการกรรมาธิการบอกว่าเอ้ยไม่โอเคต้องกลับไปแก้ไขใหม่นะฮะเนื้อหามันยังอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้มันยังไม่ควรเอาเข้าสภานะคือพูดง่ายๆคือเป็นการโบยไปให้คณะกรรมาธิการนะฮะสภาผู้แทนราษฎรก็เหมือนจะลอยตัวกับเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดสภาผู้แทนราษฎรโหวตในวาระแรกว่าไม่เอาปุ๊บม็อบก็เดือดถูกว่าเขาก็เลยแก้ด้วยการที่ให้มีการชนขึ้นมาสร้างการชนขึ้นมาคือเป็นคณะกรรมาธิการนะครับแต่ปัญหาคือถ้าคณะกรรมาธิการบอกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคมันต้องไปแก้ไข นะฮะตัว ญัตติที่จะให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องไปแก้ไขนู่นนั่นนี่นะครับ มันก็จะไม่ได้เข้าสภานะครับสมัยสามัญที่2ของปีนี้เรื่องมันก็จะยาวไปอีกนะครับมันก็เลยกลายเป็น เมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่าสภาเขาก็เลยใช้โค้งสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะต้องปิดการประชุมสภาสมัยสามัญที่1เนี่ย ด้วยการที่แทนที่จะเอาเวลามาโหวตนะฮะว่าจะรับญัตติ6ญัตตินี้ไหมนะครับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็เลยเอาช่วงเวลาโค้งสุดท้ายหลังจากที่มันเหลือเวลานิดเดียวเนี่ยเอาเป็นมาลงมติว่าจะให้ตั้งกรรมาธิการนะครับในการที่จะมาพิจารณาตัว ญัตติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนไหมนะครับก็ คนโหวตก็715นะฮะเห็นด้วย431ไม่เห็นด้วย255ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละนะฮะสรุปแล้วก็ให้ตั้งคณะกรรมาธิการนะครับทีนี้พอตั้งกรรมาธิการมันก็เป็นอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปนั่นแหละนะครับ ลองนึกภาพนะฮะมันอารมณ์แบบ ม็อบจะเข้าใจไหมว่าแบบนี้คืออะไรนะครับเพราะนั้นมันก็ให้อารมณ์เหมือนจะเตะถ่วงการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ป่ะ มันก็เหมือนจะทำให้ม็อบเนี่ยนะเติมเชื้อไฟนะฮะม็อบก็จะเดือดขึ้นนะม็อบก็จะเดือดขึ้นง่ายๆเดี๋ยวจับตานะฮะจริงแล้วตลาดหุ้นมันก็ควรต้องพักการลงนะต้องมีเด้งขึ้นมาบ้างแต่พอมีเด้งปุ๊บก็ต้องหาเหตุว่าเด้งมาเพราะอะไร ปรากฏเมื่อวานมันมีความหวังเรื่องของตัว stimulus package นะครับก็คือ ตัวแพ็กเกจในการที่จะเอามาเยียวยานะครับเอามาประคองเศรษฐกิจเอามาเรียกได้ว่า เป็นมาตรการที่จะเอามาไว้สำหรับเหมือนไว้เป็นจะเรียกว่าเป็นอะไรดีมันเหมือนเป็นนโยบายนะในการที่จะเข้ามาช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแพ็กเกจอันที่2นะครับแพ็กเกจอันแรกเนี่ยมันใช้เงินไปหมดละ3ล้านล้านเหรียญนะฮะอย่างไวนะฮะ แพ็กเกจที่2เนี่ยเดโมแครตเขาก็เดิมทีเขาเคยเสนอไปที่3ล้านล้านเหรียญแต่ว่าริพับลิกันเนี่ยซึ่งอยู่ในชั้นของวุฒิสภาเนี่ยและริพับลิกันเขามีเรียกว่าครองเสียงข้างมากในชั้นวุฒิสภาเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ไม่ให้ผ่านกฎหมายนี้สักทีนึงนะครับเดโมแครตก็พยายามแล้วพยายามเล่านะครับในการที่จะอยากให้ผลักดันกฎหมายคือถ้าก้อนนี้มันผ่านออกมาได้อย่างที่เดโมแครตเขาผลักดันขึ้นมาจากสภาล่างนะที่3ล้านล้านเหรียญเนี่ย โอ้โหหุ้นมันขึ้นกระจายเลยนะครับแต่ตอนนี้พอเรื่องนี้มันเรื้อรังมาก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หุ้นอเมริกาเนี่ยมัน drop ลงแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราบอกว่าหุ้นอเมริกามัน drop ลงเพราะด้วยเรื่องของโควิดแพร่ระบาดมัน drop ลงด้วยเรื่องของตัว stimulus package ล่าช้าเนี่ยมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เหตุผลจริงๆเหตุผลเพราะว่าตอนเดือนสิงหาเนี่ย อีเรื่องพวกนี้มันก็เกิดขึ้นเหมือนกันแต่เกิดอะไรขึ้น S&P ก็ขึ้นไป 7% นะฮะหุ้นอเมริกามันก็ขึ้นดีเหลือเกินแปลว่าบทมันอยากจะขึ้นมันก็ขึ้นเองของมันเป็นแรงเก็งกำไรบทมันอยากจะลงคือเขาก็อยากจะปาเขาอยากจะขายใครจะทำไมนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลมันเป็นแค่เรื่องประกอบนะครับแล้วตอนนี้ในตลาดหุ้นอเมริกาผมมองว่าไปนั่งอ่านงานบาง house เนี่ยผมว่าน่ากลัวนะในแนวความคิดนะครับกลับมาเป็นในทรงแบบนี้แล้วว่าเฮ้ยตลาดหุ้นอเมริกาลง เดี๋ยว ลงแบบนี้เศรษฐกิจจะพังนะ เฟดต้องอัดฉีดเงินมากขึ้น สภามันต้องรีบผลักดันนะ stimulus package ออกมาได้แล้วนะครับคือเขาไปมองว่าตลาดหุ้นลงมาแบบนี้เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าเฟดบอกว่าจะใช้นโยบายการเงินเพิ่มเดี๋ยวถ้าสภาคองเกรสผ่านกฎหมาย stimulus package อัดฉีดเงินลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวหุ้นมันจะตีกลับขึ้นไปพูดง่ายคือไปฝากความหวังให้กับบรรดา policy maker มองว่าแล้วมันผิดตรงไหนมันผิดตรงที่ว่าเมื่อถึงวงโคจรเวลานักวิเคราะห์เนี่ยกลับมาแบบว่าเดือดเป็นเดือดเป็นร้อนกับการปรับลดลงของหุ้นแล้วไปคาดหวังกับไอ้เรื่องเดิมๆเช่นเรื่องของการที่เฟดจะต้องทำใหญ่ขึ้นใช้เงินอัดมากขึ้นทำ QE มากขึ้นแล้วก็สภาคองเกรสต้องอัดฉีดเงินมากขึ้นคือไปคาดหวังอะไรกับเรื่องแบบนี้โอ้โหผมมองว่าตลาดแปลว่าตลาดเนี่ย แปลว่ามันคือภาพของคนติดดอยอ่ะพอคนติดดอยเสร็จปุ๊บก็อยากจะหาความหวังแล้วก็กระตุ้นทำให้ policy maker ต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้สิเดี๋ยวตลาดมันจะได้กลับขึ้นมาเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แปลว่าคนติดดอยกันเยอะแล้วนะครับหุ้นมันก็จะลงได้เรื่อยๆนะครับนี่คือสัญญาณที่ไม่ดีนะฮะที่ผมไปนั่งอ่านงานชาวบ้านเขาแล้วคือมันให้อารมณ์แบบเหมือนเมื่อแบบปี2ปีที่แล้วเลยก่อนที่ตลาดมันจะลงอ่ะช่วงที่มันเป็น policy mistake อ่ะช่วงที่ทรัมป์เล่นเรื่อง trade war หนักๆช่วงที่เฟดเองเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็เริ่มลดขนาดงบดุลช่วงนั้นก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้อารมณ์แบบนี้อารมณ์แบบว่า ไปพึ่งพา policy maker อารมณ์แบบติดดอยอ่ะนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ